หาเองใช้เองสบายใจดีทุกท่านไม่ต้องไปรอแบมือขอใครใช้นะคะทุกท่านเป็นอะไรที่ดีกับชีวิตของเรานะคะสวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะทั้งเก่าและใหม่นะคะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องเจ๊พาเพลินนะคะเจ๊ก็จะมาเล่าถึง ประสบการณ์การแบ่ง ปันเรื่องการหางาน เวลาที่เราย้ายตัวเองมาอยู่ที่เนี่ยค่ะทุกท่านเรามีการเตรียมตัวยังไงบ้าง ไม่ต้องเอาคนไกลมากซึ่งเราได้เห็นผลนั้นจริงๆการหางานเองนะคะการย้าย พี่น้องมาอยู่ที่นี่นะคะคือ search เขาเรียกอะไรอะสมัคร วีซ่าท่องเที่ยวมาก่อนนะคะหลายรอบมากนะคะอย่างเช่นเจ๊พาหลานสาวมาอย่างเงี้ย น้องสาวอย่างเงี้ยน้องสาวมากี่รอบเนาะไม่รู้อะค่ะ มากี่รอบนะคะอันนั้นก็แล้วแต่ว่าเขาจะประสบความสำเร็จตอนไหนแต่น้องสาวนี่มีเป้าหมายมา หาผัวฝรั่ง เป็นไอเดียของเจเอง ใช่ค่ะแล้วก็ ซึ่งอันนั้นก็คือ มันก็มีอะไรที่ว่า เรามา เพื่อหาเป้าหมายแล้วก็หาอนาคต ซึ่งอย่างน้องสาวเขาก็มีลูกสาวอยู่เนาะแต่ตอนนี้ลูกสาวย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วเรียบร้อยนะคะแต่ว่า หลานสาวนี่เพิ่งมาอยู่นะคะหลานสาวอีกคนหนึ่งเพิ่งมาอยู่ แล้วคือมาเรียนแล้วก็คือเรื่องของเรื่องคือเขาไปหางานอย่างเงี้ยเจ๊ก็งงว่าเขาไปทำงานไปหางานยังไงเดี๋ยวเขานั่งอยู่ข้างหลังนะคะไม่ได้ออกกล้องด้วยนะคะ บางทีเธอก็อยากออกบางทีก็ไม่อยากออกทุกท่านเนาะเอาใจยาก ก็น้องก็อยากมาแบ่งประสบการณ์ว่า หางานยังไงหาจากไหน มันมีงานให้ด้วยเหรออันนี้ก็คือน้องก็โดนคำถามมาจากทางอื่นเหมือนกันว่าเขาไม่อยู่ 4-5 ปี ก็ยังไม่ได้งานเลยนะคะทุกท่านเดี๋ยวให้น้องแบ่งปัน ด้วยไม่รู้จะเดินก้มทำไมจะไม่เข้าใจ เขาเดินก้มทุกท่านให้อภัยเธอนะจ๊ะบางทีเธอก็วิ่งแวบแวบแวบเข้าเนาะก็เด็กๆให้ก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะก็ เขาก็จะมีอะไรที่แบบว่า เขาเรียกอะไรอะเวลาเราไปสมัครงานไปสมัครยังไงมีข้อแนะนำยังไง ไปสมัครงานยังไงจ๊ะ
<coughs> ตอนแรกนะคะสำหรับ คนที่ย้ายมาสวีเดนใหม่ๆนะคะให้เข้าไปติดตามกลุ่ม
ไม่กินเนี่ย
สักครู่นะคะ
ไม่กินนะชิมเลย
ในกลุ่ม Facebook
ใช่ค่ะ
เหมือนกับกลุ่มทำงานนี่แหละค่ะ
ใช่ค่ะเป็น
กลุ่มหางานเนี่ยค่ะกลุ่มประมาณกลุ่มหางาน
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวเจ๊จะแปะไว้ข้างๆแล้วกันเนาะเพื่อ พ่อแม่พี่น้องที่มาอยู่ที่นี่สนใจเข้าไป search ดูนะคะ
เป็นชื่อว่าห้องงานค่ะห้องงาน Job for อันละ ค่ะ เข้าไปกดติดตามไว้
อืม
นะคะ จากนั้นมันก็ขึ้นอยู่ที่ความพยายามของเราว่าเราจะเข้าไป search ดู
อืม
มากน้อยแค่ไหนว่าเราเข้าไปติดตามข่าวสารข้อมูลในนั้นมากน้อยแค่ไหนแล้วเรา พอเราได้ข้อมูลมาแล้วมันขึ้นอยู่กับเราด้วยว่าเราพยายาม contact ที่จะได้เราต้องการงานนั้นขนาดไหนอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งการติดตามติดต่อสอบถามก็คือคอมเมนต์นั่นเองค่ะ ติดตามคอมเมนต์สื่อสารถามเขา อันนั้นก็คือการแสดง เขาเรียกอะไรแสดงความแบบ
ความสนใจ
ความสนใจของงาน ซึ่งเราอยากทำงานจริงๆนะคะ
ความสำคัญ
กระตือรือร้น
ให้ความสำคัญกับงานนั้นๆ ว่าเราอยากจะทำงานนั้นจริงๆ ซึ่งเราได้ติดตามเนื้อหาตลอดว่างานจะเป็นยังไง อันนี้คืองานอะไรคะที่ว่าหลานไปทำเนาะ
ตอนนี้ หนูทำงานทำความสะอาดค่ะแต่ว่า แบบ รับจ็อบไปด้วยเพราะว่าเรียนไปด้วย
ตอนแรกก็ทำงานเยอะนะคะทุกท่านทำงานเยอะแล้วเรียนไปด้วยแล้วเรียนไม่ทันนะคะ เจ๊ก็เลยบอกว่าอย่าไปทำงานเยอะไม่ให้ทำเยอะนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งมาอยู่เราไม่ speed ตัวเองขนาดนั้น แต่ว่าน้องน่ะ เขาอยาก จะส่งน้องชายอีกคนหนึ่งเนาะเรียนให้สูงๆขึ้นนะคะทุกท่านก็เราก็สู้กันสุดฤทธิ์เหมือนกันนะคะแต่ก็เลยบอกว่ามันไม่ได้ต้อง speed
แม่กินตั้งไหนล่ะไม่ยอมส่งเสียงแค่เสียง ใครเสียง
ชีวิตของเรามันไม่ต้อง speed ขนาดนั้น เดี๋ยวมันจะไม่มีความสุข มันจะรีบเร่งเกินไป มันจะพยายาม มันจะทำให้เครียดนะคะทุกท่าน ก็เลยจาก8ชั่วโมงให้น้องลดออกมา ลดเหลือชั่วโมง ตอนนี้วันละเท่าไหร่ไม่รู้อะ ประมาณ
ลดจาก8 ชั่วโมงเหลือ7 ชั่วโมงอ้าวไม่ใช่ <laughs> เหลือ
มันก็แล้วแต่เนื้องานแล้วเราว่างขนาดไหน
ใช่ค่ะ
เรียนบางทีเขาก็จะให้เราเรียนเต็มเวลา บางวันเขาไม่ได้ให้เรียนทั้งวันอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไปทำงานได้ เราก็ต้องแจ้งที่ทำงานไปด้วย ถ้าเราไม่บอกเหตุผลของเราไป การทำงานของเรา เราทำงานได้เท่าไหร่ วันหนึ่ง อาจจะวันพุธอย่างเงี้ย เราทำได้เยอะค่ะ ได้8ชั่วโมงสมมตินะคะ ก็บอกเขาเพราะว่าเราไม่มีเรียน พร้อมกับการ plan เรียน เราต้องกล้าคุยกับครูนะคะสำคัญ พูดไม่ได้ หรือสื่อสารกับครูไม่ได้ พยายามนะคะ เพราะว่าการพยายามสื่อสารกับครูอย่างเงี้ย ครูเขาจะประเมินว่าเราเริ่มเป็นภาษาเรา แล้วนะคะ แล้วเขาก็จะ รีแลกซ์เขาจะไม่ค่อยจะอะไรกับเราเยอะนะคะ ถึงเวลาสอบเราเขียนได้ เราถามว่าสอบได้ไหมก็ไม่นะคะ ก็อย่างที่บอกไปก็สอบตกซึ่ง
เกือบเตรียมหมดอะ
มันเร็วเกินไปในการสอบแล้วก็ผ่านทีเดียวอะไรเงี้ยเนาะ มันไม่ใช่เรื่องอายนะคะท่านมันไม่ใช่ภาษาบ้านของเราแต่ว่า เราก็พยายามกันนะคะก็ช่วยบอกกล่าวกันนะอันไหนที่ไม่ได้ก็น้องมาอยู่ที่นี่ก็ได้ถามอะไรอย่างเงี้ยซึ่งศัพท์ต่างๆมันหมายความเหมือนกันแต่ใช้ในกรณีไม่เหมือนกันนะคะมันใช้ไม่ได้ทั้งหมดนะคะพร้อมกัน ก็จะได้เข้าใจมากขึ้นทีนี้ก็เห็นเมื่อวานก็เล่าถึงคือเหมือนเขา หลอนเรียกว่าหลอนก็แล้วกันเนาะเมื่อคืนก็ ถาม อะไรนะจะเรียนสายอาชีพยังไง อยากได้งานเอาละหลอนเนี่ยร้อนไงร้อนก็เราก็ต้องเบรกเอาไว้บ้างเนาะก็เลยบอกว่าเอาตาม step นะคะเรียนไปเรื่อยๆเนาะมีงานเราทำงานได้เท่านี้ก็พอแล้วซึ่ง เรื่องของเรื่องคือคนไทยเราอ่ะเจ๊ไม่ได้พูดถึงทุกคนนะคะทุกท่าน เราไม่เคยขอเงินใช้นะคะแต่ว่าอย่างเจ๊ support เขาอยู่แต่ว่าตอนนี้เขาก็อยากจะดูแลตัวเองเขาโตแล้วเขาจะดูแลตัวเองเขาอยากมีเงินซื้อของตัวเองไม่อยากมาขอเราแล้วนะคะทุกท่าน ก็ให้ขอน้อยลง <laughs> ทุกวันนี้ขอไหมขอนะคะทุกท่านแต่ก็มันน้อยลงก็ยังดีใจนะที่เขายังก้าวออกไปสู่ตลาดงานได้นะคะซึ่งเร็วมากเจ๊ก็ว่ามันเร็วเกินไปนะสำหรับคนเพิ่งมาอยู่ได้กี่เดือนนะ
ตอนที่หนูได้งานแรกหนูมาอยู่ได้2 เดือน
ได้2 เดือนนะคะทุกท่านภาษาก็ยังไม่เป็น
ไม่เป็น
แต่ว่างานนี้เขาไม่ได้เน้นภาษาใช่ไหม
มันก็มีบ้างแต่ว่า
มันก็มีบ้างที่ถ้าเราทำงานในออฟฟิศอย่างเงี้ยค่ะทุกท่าน
เขาก็
ออฟฟิศนี่ไม่ใช่น้องทำนะเขาทำงานในออฟฟิศคือทำความสะอาดทุกท่าน
ใช่
นะแต่ว่าอย่า ไปแยกงานอย่าไปดูหมิ่นงานนะคะทุกท่านงานไหนที่เราจับได้ต้องได้ เงินมันก็จับได้ต้องได้เช่นกันนะคะเพราะว่าชั่วโมงหนึ่งมันเยอะนะคะ
เพราะว่าอยู่ที่นี่ทุกอาชีพก็คือแบบเท่าเทียมกันหมด
ชั่วโมง
แบบเขาไม่ได้แบบว่าแบ่งว่าอาชีพนั้นเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงคือทำอะไรก็ได้ที่เป็นอาชีพสุจริตก็คือ ดีหมด
เพราะว่ามัน เชิงชั้นมันเท่ากันแต่ว่าเขาก็จะมีแค่เงินเดือนมันคนละเขาเรียกอะไรเงินเดือนมันก็ได้แตกต่างกันไปเนาะก็อยู่ที่ว่าเขาเรียนมาเยอะอะไรเงี้ยนะคะทุกท่านแต่ว่า ในกรณีของเรายังไม่ได้เริ่มต้นเรียนเลยนะคะแล้วก็ไปสมัครหางานทีนี้ก็ พอเราได้งานมันก็เริ่มชื่นใจเนาะอะไรเงี้ยมันก็เริ่มมีพลังเริ่มอยู่ได้เริ่มอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า น้องเนี่ยทำงานจันทร์ถึงอาทิตย์ทุกท่านมันต้องพักบ้างอะเนาะไปเรียนด้วยมันก็จะเรียนไม่ทันเอานะคะก็อยากจะฝาก ไว้และก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่เพิ่งมาหรือกำลังจะ พาลูกหลานมาหรือ เพื่อนๆหลายๆท่านที่กำลังจะติดตามแฟนมาถ้าอยากทำก็ดูรายละเอียดกันมาเนาะแล้วก็หาอาชีพติดตัวมาได้บ้างก็ดีนะคะทุกท่านเนาะส่วนเนี่ยอย่างหลานเจ้ก็ ให้เขา อย่างเจ้ก็ให้หลานเจ้เขาเรียน ผู้ช่วยพยาบาลพื้นฐานมานะคะทุกท่านก็ไม่น่าจะหางานที่นี่ยากขอให้เป็นภาษาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะให้เรียนเป็น step ค่อยๆ คือก็มันเรียนมันตาม step นั่นแหละค่ะทุกท่านเนาะตามชั้นไปเนาะอย่างน้องสาวเจ้นี่เขาก็มีประสบการณ์การทำความสะอาดมาซึ่งเจ้เคยลงคลิปไปแล้วนะคะความสะอาดมาจากอะไรนะ สุวรรณภูมิค่ะทุกท่านมีประสบการณ์มา อ๋อมีอีกอย่างหนึ่งคือ <laughs> จริงๆนะถ้าเกิดว่าทุกท่านลองเข้าไปดู search จากเมืองไทยลองดูเนาะแล้วก็ลองแชทกับเขาดูงานที่สวีเดนไม่แน่นะคะเขาอาจพาเรามาที่นี่ได้อันนี้เจ๊ไม่มั่นใจนะไม่เคยทำเหมือนกัน แต่ว่าที่เขาสัมภาษณ์หรือเขาโทรไป ถาม เขาเรียกอะไรนะที่ เรามีประสบการณ์มาเขาก็ต้องโทรไปถาม ที่เมืองไทยอะค่ะเขาโทรไปถามงานที่เราเคยผ่านมาน่ะ เขาก็โทรไปถามเหมือนกันโทรไปถามตั้งหลายครั้งใช่ไหม
สามครั้งค่ะ มันเป็นงานหนู
สามครั้ง
พอหนูได้งานแรกไปแล้วแล้วทีเนี้ยหนูอยากได้งานเพิ่มอีกแล้วหนูก็เลยไปซื้องานที่สองเป็น งานทำความสะอาดบ้าน
อืม
ซึ่งรายละเอียดการสมัครมันเยอะมากเยอะมากๆแล้วเขาก็ให้หนูอะค่ะเขียน
อืม
reference มาว่าสามารถติดต่อใครได้บ้าง
อืม
หนูก็เลยลองเขียนไปก็ไม่คิดว่าเขาจะติดต่อจริงๆเขาติดต่อจริงๆไปสามคน
อืม
ไปถามว่าไปถามข้อมูลของเราว่าประมาณว่าเราทำงานที่นั่นเป็นยังไงบ้างเรามีนิสัยเป็นยังไงบ้างแบบ
อืม อืมอืม
เพราะว่าการที่เราจะไปทำความสะอาดบ้านมันต้องเช็คประวัติเรามา
อืม
แบบ ให้ละเอียดนิดนึงอย่างเงี้ยเพื่อว่าให้เขาไว้ใจเราได้ว่าเราไปทำความสะอาดบ้านเขาแล้วจะไม่ขโมยของเขาหรือว่า
อืม อืม
ไม่ทำสิ่งของเขาเสียหายอะไรเงี้ยว่าเรามีความ ไว้ใจได้ในระดับไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 ก็พูดง่ายๆเขาอยากจะรู้ประวัติเราเกี่ยวกับละว่าเราเป็น อย่างเช่นเนาะอาชญากรไหม อาจจะเคยทำร้ายร่างกายใครมาบ้างเคยติด เคยโดน ข้อหาอะไรไหมที่เมืองบ้านเรานะคะทุกท่านเขาก็เอาความชัวร์ความ safe งานที่ไหนเขาก็เอาอะค่ะแต่ว่าอยู่ที่ว่า เขาจะเคร่งขนาดไหนแค่นั้นเองค่ะเพราะว่าหนึ่งคือเราเพิ่งมาอยู่ด้วยนะคะประวัติการอยู่ที่สวีเดนเราไม่มีนะคะทุกท่านเขาก็เลยต้องจำเป็นต้องโทรไปที่เมืองไทยเพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อคิดส่วนตัวเลยนะคะ ข้อคิดส่วนตัวของเจ้นี่มันแปลก เจ้คิดว่าอ้าวถ้าเกิดว่านายจ้างทางนี้โทรศัพท์ไปถาม เจ้าของงานที่เราเคยผ่านงานมาจากเมืองไทยอะค่ะ เจ๊ก็เลยคิดว่า ถ้างั้นทางเมืองไทยเราก็ search งานได้สิคะใช่ไหม แต่ว่าเราต้องไปผ่าน กรมแรงงานนั่นเองเนาะอันนี้ก็คือความคิดส่วนตัวเฉยๆค่ะทุกท่าน <coughs> ถ้าเราไม่ลองอ่ะเราก็จะไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะก็ลอง ใครสนใจก็ลองทำดูเนาะเขาอาจจะเน้นภาษาอังกฤษก็ได้นะคะทุกท่านเนาะ ภาษาอังกฤษก็มันก็ได้นะมันก็ไม่ได้งานอะไรอะงาน ความสะอาดแต่ว่างานนี้จริงๆแล้วอะเขาหาคนที่ สวีเดนทำก็ได้นะส่วนมากเขาก็จะให้หาลองหาคนที่สวีเดนทำก่อนนะก่อนที่คุณจะข้ามไปประเทศต่างประเทศไปหาคนงานมาทำแต่ว่า มันเหมือนว่าคนเขาไม่ค่อยอยากทำความสะอาดหรือเปล่าคะทุกท่านก็จะหาคนได้ยากเนาะหาพนักงานยากตรงไหนที่ มี เขาเรียกอะไรอ่ะมีคนตกงานเยอะหรืออะไรเงี้ยบางทีเขาก็กินเงินตกงานแล้วก็ไปหางานอื่นซึ่งเขาไม่หางานที่อยู่ในกลุ่มหางานใน Facebook นั่นนะคะในเว็บไซต์ตัวนี้เดี๋ยวจะขึ้นให้นะคะ แล้วก็ลองเข้าไปดูนะไปศึกษาไป เรียนรู้ นะคะไปลองดูเวลาเขามีงานอัปเดตอะไรขึ้นมาเขาก็จะแนะนำเรานะคะแล้วก็ มัน ไม่รู้อะค่ะมันมีความรู้สึกว่าถ้าเราไม่ลองอะเราจะไม่รู้นะคะประมาณเนี้ย สำหรับส่วนตัวนะคะถ้าเราไม่เอาตัวเองก้าวออกไปหาเขาเขาจะไม่รู้เลยว่าเราอยากได้งานแล้วเราสนใจงานนั้นมากน้อยขนาดไหนหรือคุณแค่อยากมาอยู่ที่นี่แบบ อยู่เฉยๆไม่อยากทำงานอันนั้นอ่ะคุณก็ไปหาแฟนนะคะไปหาแฟนต่างชาติก็ แต่งงานย้ายมาอยู่ที่นี่ส่วนสวีเดนก็ไม่ได้เน้นแต่งงานอะไรเงี้ยนะคะก็มีเพื่อนๆถามนะถามเยอะเหมือนกันว่าเวลามาอยู่ที่นี่ใหม่ๆก็อยากจะได้งานเลยอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่า ใจเย็นๆนะก็มันภาษามัน ถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นมากนะคะซึ่ง เอาอย่างน้องสาวเงี้ยก็เรียนพอเราไม่ได้ไปสัมผัสการเรียนไม่ได้พูดเยอะอะทุกท่านมันก็จะลืมนะคะลืมภาษาพูดแต่ไทยอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะ ถ้าจะกลับไปเรียนใหม่เราก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่อีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะต้องไปจูนใหม่อะไรเงี้ยมันเสียเวลาไปอีกถ้าใครแบบว่า สามารถเรียนได้อยากให้แนะนำแบบเรียนนะคะคุยกับ คนที่เรามาด้วยนะคะว่า พยายามเรียนไปก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะทุกท่าน อันนี้ก็ จาก คนที่มีประสบการณ์แล้วก็อาจจะไม่ได้ประสบการณ์ เหมือนแบบโอ้โหเหมือนประสบการณ์ผ่านมาเยอะแยะการหางานอะไรเงี้ยค่ะส่วนมากเนี่ยที่ว่าประสบการณ์ที่เจ๊จะ ผ่านที่เจ๊ผ่านมาเนี่ยเจ๊จะเรียนตาม step นะคะไปตาม step เลยไปเรียนไปทดลองงานแล้วก็ได้งานมานะคะได้งานจากพาร์ทไทม์นะคะพาร์ทไทม์คืออะไรพาร์ทไทม์ก็คือ งานเป็น รายชั่วโมงนะคะทำกี่ชั่วโมงก็ได้นะคะ
รายชั่วโมง
ตามที่เขามีให้ก็คือเขามีงานให้เรากี่ 2-3 ชั่วโมงเขาก็ให้เราทำเท่านั้นนะคะทุกท่านเนาะ ซึ่งหลานเจ้เขาก็จะ อยากได้เพิ่มเขาก็ต้องไปสมัคร2สถานที่นะคะทุกท่านก็ เย็นหลังจากเลิกเรียน part หนึ่งแล้วก็ก่อนจะไปเรียนตอนเช้านะคะทุกท่าน น้องตื่นกี่โมง
ตีสี่
ตื่นตี 4ทุกท่านเนาะ ตี 4แล้วก็ไปทำสัก2ชั่วโมงอย่างเงี้ย 2-3 ชั่วโมงแล้วก็กลับบ้านก็ไปเรียน8 โมงนะคะเรียนจบแล้วก็กลับมาพักนิดนึง
ในวันหนึ่งหนูแบกกระเป๋าอย่างน้อย2 ถึง 3ใบ
2 ถึง 3 ใบ
ใช่ค่ะ ไปทำงานปุ๊บ แล้วคือเปลี่ยนเสื้อผ้าจากที่ทำงานแล้วก็ไปเรียน แล้วก็ไหนจะพวกห่อข้าวไม่ได้ไปซื้อกับข้าวข้างนอกนะคะห่อข้าวไปกินด้วย แล้วทีนี้พอเสร็จจากโรงเรียนปุ๊บเปลี่ยนเสื้อผ้ามาทำงานต่อ แบบนี้ทุกวัน
เคยมี feel ไหม feel ที่แบบว่าเลิกเรียนแล้วเราเหมือนเรากินข้าวไม่ทันทุกท่านเจ๊เคยมี feel นะ เอาข้าวไปจะไปทำงานเนี่ยหิวข้าวหาที่นั่งตรงมานั่งเลยนั่งกินข้าวเลยหิวมากทุกท่านหิวจริงๆนะ
กินข้าวตรงรถเมล์
มันไม่มีแรง ใช่บางทีก็ขึ้นรถเมล์เราก็อาจจะไข่เจียวอะไรเงี้ยเวลารอรถเมล์นั่งกินซ้ายหันซ้ายหันขวากินเลยทุกท่านบางทีเนี่ยเจ๊นั่งตรง
ใช่ค่ะ
มานั่งอ่ะที่สนาม ที่เขามีให้นั่งต่างๆเนี่ยเจ๊ไม่อายคนนะทุกท่านเจ๊นั่งแล้วเจ๊กินเลยนะกินเพราะว่าเราจะได้มีแรงไปทำงานต่อเพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ยเจ๊ไปเรียนเนาะไปเรียนก็ไปบอกครูว่าฉันมาเรียนได้ 2-3 ชั่วโมงแต่ฉันอยากเรียนแต่เนื่องในจากครอบครัวฉันต้องการความช่วยเหลือฉันก็เลยจำเป็นที่จะต้องทำงานด้วยนะคะ เขาก็บอกเขาโอเคเขาให้ไป เขาก็ดูว่าการเรียนเราไม่เคยขาดไปโรงเรียนทุกวันนะทุกท่านทุกวันถ้าไม่ป่วยจริงๆอ่ะจะไป เขาแค่เน้นว่าถ้าไปทำงานก็ต้องแจ้งเขาให้ เขาเรียกอะไรแจ้งเขาให้ เร็วอะค่ะเวลาเจ๊บางวันอะ งานที่เขาต้องการเราเขาโทรมาวันต่อวันนะทุกท่าน พอนั่งเรียนปุ๊บ SMS ขึ้นมาต้องการงานตรงนี้คุณเริ่มงานตอน 9 โมงเงี้ยทุกท่านลาครูเลยทุกท่านมันจำเป็นต้องทำให้เราสปีดการพูด ออกไปเพื่อสื่อสารให้ครูรับรู้นะคะเสร็จแล้วก็ ไปทำงานช่วงนั้นก็กว่าจะเลิกก็4 โมงนะคะทุกท่านเนาะกว่าจะได้กลับบ้านหิวโหยแล้วเราจะเอาเวลาที่ไหนไปซื้อกับข้าวเนาะบางวันก็ต้อง ใช้ชีวิตกินอะไรนะ กิน smörgås ที่นี่เขาเรียกอะไร smörgås ขนมปัง ขนมปังกล้วยอะไรเงี้ยก็ติดตัวไปนะคะเผื่อหิวอะค่ะทุกท่านเสร็จแล้วก็ บางสถานที่เราไปทำงานเมื่อก่อนเจ๊ทำงานดูแลเด็กนะซึ่งหลานสาวก็สนใจอยากจะดูแลเด็กเนาะเจ๊ก็บอกว่าที่นี่มันต้องเรียนเนาะมันต้องเรียนถ้าเกิดว่า สอนอนุบาลอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องจบ high school เนาะก็เรียนไปเรื่อยๆนะถ้าเกิดว่า ใครที่เรียนไม่ไหวหรือเราทำงานมีประวัติงานดี ที่ทำงานเขาสนับสนุนให้เราไปเรียนเขาจะให้เราไปเรียนเกี่ยวกับ ผู้ช่วยเลี้ยงเด็กนะคะใช่ ผู้ช่วยเลี้ยงเด็กคือ barnskötare นะคะตอนนั้นเจ๊ทำอยู่ แผนกสายงานนี้อยู่นะคะแต่ว่า เจ๊รู้สึก ตอนนั้นมันมีชีวิตมันพลิกไงก็เลยไปทำ ไปเปิดเป็นเจ้าของบริษัทที่นี่นะก็เลยไม่ได้สานต่อนะคะก็ มันก็เป็นแนวทางที่เราหาแล้วก็เปลี่ยนชีวิตไปเรื่อยๆทดลองทดสอบไปอย่างเงี้ยนะคะทุกท่านเนาะก็อยากจะฝากไว้ให้ทุกท่านอย่ายอมแพ้แล้วก็ ใครที่กำลังคิดทำไมหางานยากจังนะ เจ๊ว่างานมันไม่ได้หายากนะคะอยู่ที่ว่า เรา คือความที่เราอยากทำอ่ะเราก็กดไปเรื่อยอ่ะทุกท่านกดดูตามเว็บไซต์เดี๋ยวนี้มันตลาดออนไลน์มันเยอะค่ะทุกท่านก็ลอง search เขาดูนะซึ่งก็มีตัวอย่างให้ดูก็คือ ครอบครัวเจก็มีหลานอะไรเงี้ยค่ะเราต้องไป search ดูเองนะคะอาจจะ search ยังไงยากเหลือเกิน คนข้างๆเรามีค่ะ บางคนน่ะเขาก็ไม่ให้เรา ทำงานเนาะแต่เดี๋ยวไปเล่าถึงคลิปข้างหน้าดีกว่าสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอบคุณ การมานั่งแชร์ประสบการณ์การหางานนะคะซึ่งน้องใหม่พี่ใหม่ ป้าป้าน้าอาใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามาหรือจะเข้ามาก็ได้นะคะถ้าที่แวะเข้ามาดูก็ขอให้ทุกคนมีความโชคดีแล้วก็ได้งานเร็วๆให้ชีวิต ให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะหวังสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะจ๊ะทุกท่านนะ
ในเฟซบุ๊ก ไล่อยู่แล้ว
ก็เจ๊ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ดูแอกไลตะประเทศข้างๆมาดา